สิบสอง ปีที่เติบโตมาด้วยกัน เราเชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณท้อ รายการอายุน้อยร้อยล้าน ยืนหยัดเคียงข้างนักธุรกิจไทย ล้านแรก และร้อยล้าน เราสัญญาจะร่วมสร้างแรงบันดาลใจในทุกจังหวัดของเมืองไทยและทุกประเทศ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีต้นทุนอย่างไร การศึกษาเป็นแบบไหน เราจะจุดไฟเติมฝันให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป อายุน้อยร้อยล้านสัปดาห์นี้พามาพบกับยาดมยาหม่อง และยาหม่องน้ำพันล้านเซียงเพียวอิ๋วสัญชาติไทย มีตำนานยาวนานกว่า หกสิบ ปี รับไม้ต่อทายาทรุ่นที่ สาม พลิกโฉมยาดม ยาลมยาหม่องธรรมดา ฟื้นคืนตลาดอย่างแข็งแรงด้วยเป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ยอดฮิตติดกระเป๋า เรียนรู้กลยุทธ์หมัดเด็ดกันในวันนี้ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆสำหรับใครที่ทำธุรกิจฮะ และอยากที่จะส่งต่อได้ถึง หกสิบ กว่าปี สาม generation เหมือนกับธุรกิจในวันนี้ครับ ที่สามารถทำยาหม่อง หนึ่ง แบรนด์นะฮะ ให้อยู่ได้ หกสิบสี่ ปี ยอดขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน ส่งต่อมา สาม ชั่วอายุคน เขาจะทำได้อย่างไร และเขาจะไปต่อยังไง และพวกเราจะสามารถทำแบบเขาได้หรือเปล่า พบกับยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊วยาหม่องพันล้านครับ คุณมิมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณมากวันนี้มีโอกาสได้เจอคุณมิมี่ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับแล้วผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะเป็นแฟนคลับของสิ่งนี้เพราะว่าอยู่คู่เมืองไทยมาหลายสิบปีแล้ววันนี้ฮะจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ธุรกิจฮะที่อยู่มานานหลายสิบปีเป็นทายาทรุ่นที่สามแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เราอยู่บริษัทที่มีชื่อว่า
เบอร์แทมหนึ่งเก้าห้าแปดค่ะ
ครับสิ่งนี้มีชื่อว่า
เซียงเพียวค่ะ
เซียงเพียว
ใช่ค่ะยาหมองน้ำเซียงเพียวอิ๋ว
อ๋อหลายคน เซียงเพียวอิ๊วครับต้องขอบอกนะครับเซียงเพียวอิ๊วนี่เป็นบริษัทที่อยู่มานานมากอยู่มาทั้งหมดกี่ปีครับ
หกสิบสี่ปีแล้วค่ะ
หกสิบสี่ปีคุณมิมี่เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อรุ่นที่สามแล้วค่ะ
รุ่นที่สามปีที่ผ่านมายอดขายเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วปิด new high นะคะก็พันเจ็ดร้อยล้านเลยค่ะ
ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครับหลายคนอาจจะสงสัยอาจจะถามว่ายาหม่องน้ำแบบนี้ขายกันยังไง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเรามี product line อะไรบ้างครับ
โอ้มีเยอะเลยค่ะ เรามีทั้งยาหม่องน้ำ ยาหม่องบาล์มยาดม
ครับ
เอ่อครีม แล้วก็แมสจ็อบแล้วเราก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยค่ะ ก็คือมีทั้งเซียงเพียว มีเปปเปอร์มินต์ฟิลแล้วก็แบรนด์ใหม่ของเราก็คือสบายอารมณ์
สบายอารมณ์ครับตอนนี้เซียงเพียวของเราขายทั้งหมดกี่ประเทศครับ
เอ่อยี่สิบสามแล้วค่ะ ก็คือมากกว่ายี่สิบ
ยี่สิบสามประเทศ
ประเทศ
ครับไปที่ไหนบ้างไปที่ไหนบ้าง
เออหลักๆเนี่ยอยู่ใน Southeast Asia ก็คือพวกเอ่อพม่าเขมรเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็มีไปยุโรปกับอเมริกาบ้างค่ะแต่ว่าจะน้อยกว่าก็คือหลักๆอยู่ในแถบเอ่อเอเชีย
ครับ ถ้าเป็นแบบว่า percentage เนี่ยอยู่ในประเทศเท่าไหร่ต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม โอ้ประมาณครึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครึ่งครึ่งเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อคนไทยครึ่งหนึ่งต่างชาติครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตตามติดและติดตามว่ายาหม่องพันล้านแล้วกันนะ
อืม
นี่คือภาพที่คุ้นเคยนี่คือภาพที่คุ้นเคยภาพนี้ที่เราอาจจะเห็นคือท่านใดครับ
โอ้คนนี้ใช่ไหมคะคือคุณพ่อของกง
ครับ
ก็คือคุณทวดค่ะคุณบุญเจือเป็น founder ของบริษัทค่ะแล้วพอตอนที่เขาเริ่มทำเซียงเพียวเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำ
ครับ
packaging ยังไงเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากนับถือแล้วก็ให้เกียรติกับคุณพ่อเขาเขาก็เลยเอาหน้าของคุณพ่อเขาเนี่ยมาใส่ใน packaging
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเซียงเพียวไปแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
จะพาไปดูว่า Product Line Up ของเซียงเพียวที่ขายพันเจ็ดล้านเป็นยังไงบ้างทางด้านไหนดีครับ
ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาสิ่งนี้เราเรียกมันว่า
ยาหม่องครอบจักรวาลค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันมี
เพราะว่ามันบรรเทาได้หลายอย่างคือความจริงเรามีสรรพคุณหลักๆเนี่ยสี่สรรพคุณ
ครับ ครับ
ก็คือบรรเทาแก้ปวดเอ่อวิงเวียนแก้คันจากแมลงสัตว์กัดต่อยใช่ไหมคะแล้วก็แก้จุกเสียดแน่นท้อง
มันทำมาจากอะไรก่อนมันถึงมีสรรพคุณมากขนาดนั้น
อืมเป็นสมุนไพรค่ะ
ครับ
ใช่เราทำมาจากสมุนไพรคือความจริงเริ่มมาจากว่าคุณกงเนี่ยเขาเรียนรู้จากซินแสจีนคนหนึ่งที่มาจากเซี่ยงไฮ้
อืม ครับ อืม
แล้วเอ่อเขาก็เป็นยาทำยาจีนอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยซินแสตอนนั้นไม่สบายแล้วก็เลยสอนคุณกงว่าสูตรเนี้ยทำขึ้นมาเป็นยาหม่องครอบจักรวาลทำยังไง
ครับ ครับ
แต่ว่าสอนไม่หมดทีเนี้ยพอซินแสเสียชีวิตอะค่ะ ทางคุณกงเขาก็เลยพัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่ซึ่งก็เป็นสูตรยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิวทุกวันนี้
ครับ
อืม
ยาหม่องครอบจักรวาลทำอะไรได้มั่งนะเมื่อหกสิบสี่ปีที่แล้ว
ก็ยังทำได้อยู่เหมือนเดิมนะคะวันนี้สรรพคุณสี่อันก็คือแก้จุกเสียดแน่นท้อง
จุกเสียดหน้าท้องทำไมก่อนจุกเสียดหน้าท้องทาที่ท้อง
<laughs> ทาท้องทาท้องค่ะ
อ่าโอเค
วิงเวียนศีรษะอ่ะ
วิงเวียนศีรษะอ่า
ทาขมับหรือดมได้เนาะ
ครับ ครับ
เอ่อแก้ปวดเมื่อยก็คือทาที่ข้อหรือว่านวด
โอ้ยหลานเอ้ยปวดปวดคอจังเลย
นวด อ่าก็ทาเหมือนกันอันนี้วิวีทาประจำเลยค่ะออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยทาใช่
ฮะ ครับ อ๋ออ่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายคือแก้คันจากแมลงสัตว์กัดต่อยก็คือยุงกัดมดกัดอะไรอย่างงี้
พอยุคสมัยเปลี่ยนนั่นหมายความว่าเผื่อเราจะได้เรียนรู้พร้อมกับแบรนด์ที่มีมาแล้วหกสิบสี่ปีนั่นหมายความว่าสินค้าเหมือนเดิมแต่พฤติกรรมคนเปลี่ยน
อืม อ่าใช่ค่ะ
อ่าจากก่อนมันเป็นน้ำครอบจักรวาล
อืม
เราก็ต้องพัฒนาต่อไปด้วยอะไรต่อครับ
เป็น balm
บางคือ
balm คือยาหม่องขี้ผึ้งอันนี้คือบางคนก็อาจจะชอบว่า balm เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หกเลยถูกไหมคะมันก็คืออาจจะนวดได้ดีกว่าคนอาจจะชอบขี้ผึ้งเราก็เลยทำขี้ผึ้งออกมา
ครับ ครับเราเรียกมันว่า
ใช่ ยาหม่องเซียงเพียวเออมันจะดีกว่ายังได้อยู่
แมลงสัตว์กัดต่อยได้อยู่ไหม จุกเสียดแน่งท้องได้อยู่ไหม
ก็ยังได้อยู่ค่ะ
ปวดหัวได้อยู่ไหม
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ใช
นี่พัฒนาต่อมา
่ ครอบจักรวาลแบบขี้ผึ้ง
ยังเป็นครอบจักรวาลแบบขี้ผึ้งหรือบามต่อจากนั้น
อืม ค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นยาดมค่ะ
กี่ปีแล้ว
น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะอืม
ยี่สิบปียาดมเสี่ยงเพียวของเราดียังไง
อ่ายาดมสิมันหอมมากแล้วก็แรงมาก
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การบูรต่ำค่ะ
อ๋อการบูรต่ำทำไมอ่ะ
อืมใช่ค่ะ ก็เราไม่ได้ใช้การบูรเยอะ ซึ่งการบูรเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นมันพุ่ง แต่ว่าเราใช้เอ่อ ingredient อื่นๆ ที่ทำให้กลิ่นหอมขึ้น อย่างเช่นสมุนไพรอื่นๆ
ติดยาดม
อ่าใช่ค่ะ
เสียลุกไหม
ไม่ค่ะ ถ้าดมเซียงเพียวไม่เสีย
ดึงยาวๆนะ อืม
<laughs> ต่อมาเป็นลูกกลิ้งค่ะ
อ๋อลูกกิ้งนี่
ตอนนี้ใช่เรามีลูกกลิ้งสามแบบเนาะอันนี้เป็นยาดมน้ำลูกกลิ้ง
ครับ
เป็นกลิ่นยูคาลิปตัสเพิ่งออกใหม่เลย
ครับ
อย่างที่บอกคือเราต้องเข้าใจ เอ่อตลาดก่อนเนาะเราต้องเข้าใจคนที่ใช้สินค้าของเรา
ครับ อ่ะมันเป็นยังไง
แล้วพอเราใส่ยาหม่องน้ำเข้าไปในลูกกลิ้งเนี่ย มันไม่ต้องเลอะมือ
อ๋อ
ใช่
เธอปวดหัว แมลงสัตว์กัดต่อยแมลงแมลงสัตว์กัดต่อย
ก็ทาให้ ก็ทาให้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อปวดตามข้อ
<laughs> ก็ทาได้เหมือนกัน ยาดมยาดม
ยาดมสำหรับคนรุ่นใหม่มันจะต้องเป็นยังไงเออ
อ่า ยาดม เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ เป็นหอม
ครับ
aromatic นะคะ เราก็เลยมองว่าโอเคคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแรงมากขนาดนั้น เราก็เลย
ครับ
เลือกที่จะใช้เอ่อ ingredient หรือว่าเอ่อวัตถุดิบที่ดีเช่น peppermint oil
ครับ
เพื่อที่จะทำออกมาเป็นหอม aromatic ของ เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์
กี่บาทกี่บาท
อันนี้ ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันค่ะทำไมล่ะคะชอบแรงๆเหรอ
ชอบชอบแรง
งั้นต้องลองอันนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราเพิ่งออกมาประมาณ สาม ปีที่แล้วชื่อ Black Inhaler อันนี้ก็คือแก้ววิงเวียนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันเท่กว่า แล้วก็มันเข้มกว่าอันเดิม
ครับ
มันก็จะโล่งกว่าใช่สำหรับคนที่ยังชอบ
อ๋อ ครับ
aromatic อยู่ แต่ว่ายังชอบแบบความเย็นโล่งสบาย
โอ้ยเพิ่มขึ้น สดชื่น
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
เราเรียกมันว่าอะไรอันเนี้ย
เอ่ออันนี้จะเป็นยาหม่องเจล แล้วก็ยาหม่อง balm stick นะคะ ก็คือเป็นยาหม่องเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนแพลตฟอร์มข้างใน คืออันนี้มันจะเป็นเนื้อเจล แล้วอันนี้ก็คือเป็นแท่ง
ครับ
กลิ่นเนี่ยมันก็จะหอมละมุนเหมือน เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ นั่นแหละค่ะ เหมือนยาดม
ครับ
เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ ก็คือใช้เน้นเป็นตัว peppermint oil
อ๋ออันนี้คือเพราะเราต้องการเจาะคนรุ่นใหม่
ที่เอามาใช้ ใช่ค่ะ อันสุดท้ายของ เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ เนี่ยจะเป็นตัว Mask Drop Mask Drop เนี่ยคือเราออกมาตอนโควิดค่ะ
ครับ
คือเราพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสับเอ่อหยดใส่แมส
ครับ
ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยคือเราพัฒนาสูตรให้ไม่แสบตา
ครับ
แล้วก็ สดชื่น แล้วเราก็พัฒนาวิธีหยดของมันเนี่ยให้หยดได้โดยไม่ต้องถอดแมสออก คือสมมติเราใส่แมสอยู่ใช่ไหมคะ สามารถเตาะสองทีก็คือ กดแล้วก็หยดออกมาได้เลย แค่ สองถึงสาม หยดก็พอนะคะใช่ค่ะ
กี่บาท
สามสิบเก้า บาทค่ะ
ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการไปลงทุนแล้วก็เพิ่มแบรนด์ใหม่เข้ามาในพอร์ตของเบอร์แทมนะคะ ก็คือสบายอารมณ์
ครับ
สบายอารมณ์เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มสินค้าของเอ่อ essential oil หรือน้ำมันหอมระเหย
ครับ
ที่เอ่อเน้นในเรื่องของการปรับ mood ปรับอารมณ์ทำให้คนรู้สึกสดชื่นรู้สึกดีขึ้นทำให้อยากให้ทุกคนมีความสุขเล็กๆได้ในทุกวันได้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาหรือว่าการแก้อาการอะไรใดๆเลย
ครับ อ๋อ ครับ
เราก็จะมีกลุ่มของ essential oil ใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็น blend พิเศษ signature ของสบายอารมณ์เลย ก็จะมี
ครับ
แปด blend ตรงนี้ ซึ่งแต่ละ blend เนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหยที่แตกต่างออกไป โดยที่เราเลือกน้ำมันหอมระเหยมาผสมกันเพื่อออกมาเป็น benefit เหมือนกันเช่น
ครับ
stress away ก็คือน้ำมันหอมระเหยที่ blend มาแล้วเพื่อคลายเครียด หรืออันที่เป็น
ครับ
best seller ของเราเลยเนี่ยก็คือกลุ่ม sleep well หรือ night night จากเตาอโรมาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เป็น essential oil blend เราก็แตก product line มาอีกก็คืออันนี้เป็น
ครับ
best seller ของเราเลย
มันคือ
Sleep Well Pillow Mist ของสบายอารมณ์นะคะ ก็คือฉีดเพื่อให้นอนหลับสบายมากขึ้น หลับลึกยิ่งขึ้น แล้วก็ตื่นมาสดชื่นมากขึ้น Essential Oil หรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันช่วยในการบำบัดจิตหรืออารมณ์ได้ ซึ่งมันสามารถทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น ช่วยให้ก่อนนอนเราฉีดแล้วมันอาจจะทำให้รู้สึกจิตใจสงบมากขึ้น แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้น
อ๋อ
แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จากนักท่องเที่ยวมากขึ้นดีกว่า
ครับ
คือมันจะเป็นกลุ่มของ hand cream ก็คือครีมทามือ แล้วก็เจลอาบน้ำที่เป็นกลิ่นแบบไทยๆเลย พวกฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวจะชอบมาก
ขอเรียนรู้ได้ไหมครับ ถ้าในทั้งหมดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบรนด์ของเราก็คือว่าเซียงเพียว เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์แล้วก็สบายอารมณ์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละแต่ละหมวดมันอยู่ยังไงบ้างครับ
อือฮึ ค่ะ อืมน่าจะอยู่ที่เซียงเพียวเป็นหลักอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าถามเรื่องของระยะเวลาของแบรนด์เนาะเซียงเพียวเนี่ยอยู่มากับเรา หกสิบสี่ ปีแล้ว แต่ว่า เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ ปีนี้แค่ปีที่ สิบแปด
ครับ
ส่วนสบายอารมณ์เนี่ยความจริงเขาเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็คือความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นด้วยอะค่ะเอิ่มถ้าเซียงเพียวเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพอร์ตค่ะ
ครับ นั่นก็หมายความว่าทั้งสองแบรนด์ก็มีโอกาสจะเติบโตขึ้น
อืมอีกเยอะเลยค่ะ
อีกเยอะเลยเช่นกันครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงครับที่ได้มีโอกาสได้บอกว่าอยู่ในครอบครัว อยู่ในธุรกิจครอบครัวที่ส่งต่อกันมานานทั้ง หกสิบ กว่า แล้วก็เป็นสินค้าที่ติดตลาด แล้วก็เป็นคนใช้ทั่วโลกขนาดนี้ครับ
อืมเอ่อภูมิใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องทำให้ดีที่สุดให้ได้ เพื่อที่จะสานสิ่งดีๆพวกนี้ต่อให้คนได้ใช้มากขึ้น แล้วก็พาแบรนด์ทั้งสามแบรนด์เนี้ยไปให้ได้ที่สุดที่เราทำได้ค่ะ
ครับ แล้วเป้าหมายที่คุณมิมี่อยากจะพาไปต่อ อยากจะพาไปไหนครับ
คืออยากทำให้หนึ่งเลยเนี่ยคืออยากให้เบอร์แทมเนี่ยเป็น บริษัทที่มีสินค้าที่เป็น wellness แต่ว่าในส่วนของเซียงเพียวเนี่ยอยากดันเซียงเพียวกับ เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ กับสบายอารมณ์เนี่ยให้เป็น global brand ทำยังไงให้คนในทั้งโลกเนี่ยค่ะเริ่มรู้จักแล้วก็จำแบรนด์เซียงเพียวได้มากกว่านี้
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนรู้เกี่ยวกับแบรนด์ของต่างๆของบริษัทไปแล้ว ขอเรียนรู้เส้นทางชีวิตของทายาทธุรกิจพันล้านในช่วงต่อไปนะครับ
ไม่กล้าก็ไม่มีวันเดินหน้า วิลเลียม เชคสเปียร์ หลังจากบุกคลังแสงเซียงเพียว ยาหม่องน้ำพันล้านไปแล้ว ในช่วงนี้ยังคงพูดคุยกับคุณมีนากันต่อ ถึงเป้าหมายและจุดเริ่มต้นกับทายาทรุ่นที่สามครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้าน ซึ่งน่าจะเป็น อี พี ที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับผู้ที่เป็นทายาทธุรกิจ อยากจะมีธุรกิจที่ส่งต่อแก่ทายาทครับ เพราะผมเชื่อว่าในประเทศไทยคงไม่มีกี่บริษัทที่สามารถอยู่มายาวนานเกินกว่า หกสิบ ปี เหมือนกับที่เบอร์แทมแห่งนี้ครับ แต่ต้องเรียนถามครับคุณมิมี่ในฐานะที่เป็นทายาทธุรกิจพันล้านเนาะมันเป็นยังไงครับกับการที่แบบว่าเกิดมาแล้วเป็นทายาทธุรกิจพันล้าน ชีวิตเราจะเป็นยังไงตั้งแต่วัยเด็กครับ
ความจริงเราก็คลุกคลีกับธุรกิจนี้มาตลอดนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเราก็อยู่บ้านใกล้ๆโรงงาน สิ่งที่จำได้เลยคือเคยเข้าไปแบบนั่งพับกล่องยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๋ว
ครับ
แล้วก็ได้ถาดละสิบบาท
อ๋อ
คือคุณกงหรือว่าแม่หรือว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะพยายาม involve เราในธุรกิจมาตลอด คือมันเป็นอะไรที่เราคลุกคลีกันตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ครับการเรียนล่ะเขาบอกว่าไงต้องเรียนไหมว่าเป็นมีธุรกิจแล้วเราต้องเรียนไหม
อ๋อต้องเรียนค่ะ ต้องเรียนแน่นอนสิคะ
เออ
<laughs> มิมี่เรียนที่ ไอ เอส บี ตอนอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ไปเรียนมหาลัยต่อที่ Boston University ค่ะ
ครับ
ก็คือเรียนการตลาดกับด้านจิตวิทยา
ครับ
อืม
เรียนเมืองไทยถึงอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดค่ะ
วางเป้าหมายเราต้องเรียนเรามีธุรกิจแบบเนี้ยอยู่แล้วเนี่ยเราตั้งใจเรียนอะไรครับ
ตอนแรกคิดจะไปทำงานที่อื่นก่อน ตอนแรกเนี่ยอยากเรียนจิตวิทยาเพราะชอบโดยส่วนตัว
ครับ
แต่ว่าพอเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเป็นนักจิตวิทยาหรือไม่ได้อยากเป็นอาจารย์สอนจิตวิทยาเราก็เลยเพิ่มอีกใบหนึ่งก็คือด้านการตลาด
ครับ
เพราะว่าทางคุณแม่เนี่ยค่ะก็เป็น ซี อี โอ ของเบอร์แทมเนาะแล้วก็เขาก็จะเน้นไปทางการตลาด เขาก็จะพูดคุยกับมิมี่ค่อนข้างเยอะเรื่อง branding เรื่องเอิ่มการทำโฆษณายังไงทำยังไงให้คนรักแบรนด์ทำยังไงให้คน engage กับแบรนด์มากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็เหมือนคลุกคลีอยู่ใน วิธีการคุยของเราอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะฟังเรื่องพวกนี้มาตลอดก็เลยรู้สึกเออตัวตัวเองสนใจแล้วก็รู้สึกอีกมุมหนึ่งว่าการที่เราเรียนจิตวิทยามาเนี่ยมันเสริมการที่เราเป็นนักการตลาดด้วยเพราะว่าการที่เราจะเป็นนักการตลาดที่ดีเราต้องเข้าใจลูกค้าถูกไหมคะเราต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
behavior ของเขาต้องเข้าใจ insight ของเขาว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรหรือต้องการอะไรแล้วเรา as a brand เนี่ยสามารถเสริมอะไรให้เขาได้บ้างซึ่งความจริงมิมิว่าการที่ได้ได้มาสองใบนั้นก็รู้สึกว่ามันเสริมกันค่อนข้างดีค่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้ถามตรงๆเลยนะเคยมีสักแวบไหมตลอดช่วงแบบว่าที่เติบโตมาว่าฉันไม่อยากมาเลยมาขายยาดมตอนโตเนี่ยฉันไม่อยากนะ
อืม อืม แว็บ แว็บใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> คือความจริงไม่ได้ plan ตอนแรกว่าไม่ได้ plan จะกลับมาทำที่บ้าน ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณกงแล้วก็ญาติญาติก็ไม่ได้มีใครบังคับนะคะ แต่ว่ามันอาจจะด้วยของจังหวะชีวิตแล้วก็เราได้ไปทำงานข้างนอกมาแล้วด้วย คือตอนนั้นมิไปทำสตาร์ทอัพของคนอเมริกันที่มาอยู่ที่ไทยเนี่ยแหละค่ะก็รู้สึกเรียนอะไรกับเขาได้เยอะ
ครับ
แล้วตอนนั้นมันก็คือจังหวะพอดีคุณแม่เขาก็เลยชวนมาว่าแบบเอออยากกลับมาทำไหม เพราะตอนนั้นอยากทำเรื่องของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่อะค่ะ เขาก็เลยชวนให้มิมี่มาทำตรงนี้
ครับ
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกเออโอเคก็น่าจะดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกมุมนึงเราก็มองว่าทั้งหมดของทั้งชีวิตที่เราได้มาถึงจุดเนี้ยมันก็เป็นเพราะว่าการที่เขาทั้งคุณกงหรือว่าคุณแม่หรือว่าคุณป้าที่เข้ามาทำเบอร์แทมหรือว่าเซียงเพียวเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามัน success ได้ถึงขนาดนี้เราก็เลยได้มีชีวิตที่เป็นแบบนี้ทีเนี้ยพอมันต้องสานต่อเนี่ยทำไมเราไม่มองกลับกันว่าอันนี้คือโอกาสที่เราจะทำให้มันไปต่อได้อีก
ครับ
อันเนี้ยค่ะ
คุณมิมี่มีกลยุทธ์อะไรที่จะส่งต่อไปรุ่นที่สี่ครับ
โอ้รุ่นที่สี่เหรอคะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าคิดว่าในยุคนี้มิมี่ทำอะไรเพื่อให้มันไปไกลที่สุดก็แล้วกันเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่เราจะหนึ่งคือสร้างทีมแล้วก็วาง
ครับ
vision หรือ strategy ให้ดีที่สุดซึ่งอันเนี้ยเราทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ หลายคนเขาบอกว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปต่อในรุ่นที่สาม รู้สึกกับคำพูดนี้อย่างไรครับ
ความจริงตอนที่เริ่มมาทำแรกๆอะค่ะเราก็รู้สึกกังวลนะคะแต่ว่าพอเอาเข้ามาทำจริงๆแล้วเนี่ยแล้วมีทั้งคือมิไม่ได้เข้ามาคนเดียวแล้วก็มีญาติคนอื่นๆด้วยคือเหมือนเรารู้สึกแล้วก็ทีมที่ทีมงานที่ดีมากๆเนี่ยมันรู้สึกมันเป็นแบบกองทัพเดียวกันอะถ้าเราขยันถ้าเรามีผลงานแล้วเราไม่หยุดนิ่งอะเราก็ต้องทำให้ต่อได้สิเรารู้จักธุรกิจนี้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ว่าทางรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองเขาปล่อยมือเลยคือเขาก็ยังให้ความปรึกษาเราได้เอ่อลองผิดลองถูกได้ข้อดีคือเขายอมให้เราลองผิดลองถูกด้วย
อืม อืม อืม
คือถ้าเรารีบทำรีบผิดมันก็จะรีบแก้ได้
ครับ
เออ
อันนั้นเป็นความคิดเห็น แต่ข้อเท็จจริงก็แล้วแต่ของเราอ๋อ
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่เขาสอน สิ่งที่เขาสอนด้วยค่ะคือ
ครับ
คุณกงจะพูดตลอดว่าไม่ลองไม่รู้ให้รีบๆทำแต่ว่าอย่าไปนั่งคิดเฉยๆ
ครับ
เพราะถ้าเรานั่งคิดเฉยๆเราไม่ทำอะไรเลยอะสุดท้ายมันก็ไม่มี progress อะไรเลย
ครับ ผมเชื่อว่าคงเป็นความฝันนะฮะของธุรกิจครอบครัวพ่อแม่หลายคนที่อยากจะมีลูกเนี่ยทายาทธุรกิจเนี่ยที่อยากจะทำงานต่อ ทั้งที่บอกว่ามีธุรกิจมูลค่าเป็นพันล้านอยู่แล้วทำให้เขาอยากที่จะเป็นเหมือนคุณมิมี่อยากจะทำงานอยากจะพัฒนาต่อไปอยากจะพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยเขาต้องปลูกฝังยังไง
คิดว่าอาจจะต้องเอ่อ paint ภาพหรือว่าให้ vision ที่ดีก็แล้วกันค่ะ คิดว่าไม่ว่าจะเป็นคุณกงหรือว่าคุณแม่เองเนี่ยเขาก็จะมี vision ให้กับแบรนด์ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเซียงเพียวหรือ เป๊ปเปอร์มิ้นต์ฟิลด์ หรือเบอร์แทมเองเนี่ยพอเราเห็น vision ที่เราจะไปว่าโอเค ข้างหน้าเราจะไปต่อยังไงเนี่ยมันเหมือนทั้งองค์กรรวมถึงทายาทด้วย ก็รู้สึกเออเราจะไปด้วยกันตรงนั้นนึกออกไหมคะคือเราต้องมอง vision ให้ไกลเพื่อที่เหมือนเห็นภาพรวมกัน ถ้าเขาไม่ได้มอง vision รู้สึกว่าเอ้ยพันกว่าล้านตอนนี้มันก็ใหญ่แล้วนะ มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ลูกหลานจะเข้ามาทำต่อก็ได้
ครับ
แต่ว่าพอแต่ละรุ่นเนี่ยมี vision ที่มันไปไกลกว่าเดิม ไปไกลกว่าเดิมเนี่ย มันทำให้ทุกคนก็อยากกลับมาทำเพื่อสานต่อ vision นั้นนะคะ
ครับตอนนี้มีทีมงานทั้งหมดกี่คนครับ
ถ้าเป็นฝั่งแค่สำนักงานนะคะ ก็คือเกือบเกือบหนึ่งร้อย ถ้าเกิดรวมทั้งโรงงานด้วยก็คือประมาณสี่ร้อย
อันนี้ต้องเรียนถามคุณมิมี่ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่บอกว่ามีต้นทุนทางธุรกิจที่มันเยอะแล้วก็การที่มียังมีหลายๆคนคอยประคองอยู่ในธุรกิจในวันที่เราพลาดคุณมิมี่เคยทำอะไรพลาดไหมเคยเสียใจเคยเศร้าใจไหมกับการทำงานกับธุรกิจและก็ชีวิตเนี่ยครับ
เอ่อไม่ได้มองว่าพลาดดีกว่าค่ะ มองว่าสมมติเราวางเส้นทางไว้แบบนี้ แต่ว่าพอทำแล้วมันเจออุปสรรคหรือมันไม่เป็นไปตามที่เรามองไว้ถูกไหมคะ มันก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยน คือมันต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะแต่ว่าไม่ได้ถือว่าแบบ fail
อืม
คือบางทีอาจจะมีโปรเจกต์ที่เราทำไปแล้ว แล้วมันไม่ได้ work แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าโอเคทำไปแล้วมันก็ไม่ work งั้นเราเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนึกออกไหมคะ
ครับ
คือเราแค่ต้อง shift ความคิดให้มันไปต่อได้อะไม่ใช่ว่าแบบทำแล้ว
ครับ
fail ฉันจะไม่ทำต่อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ต้องปรับค่ะ ต้องตั้งสติ ตั้งสติว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร แล้วทำไมมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้ว next step คือเราจะ shift ไปทางไหน
ครับ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าคงมีหลายๆธุรกิจฮะอยากจะเติบโตอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนรุ่นก่อนๆทำแล้วแล้วไปได้ไกลกว่าอยากได้กำลังใจครับจากคนที่จะพาแบรนด์ของไทยสู่ global ในอนาคตครับถ้าให้กำลังใจ คนที่กำลังบอกว่าจะส่งต่อธุรกิจหรือกำลังรับไม้ต่อธุรกิจและอยากเป็นเหมือนธุรกิจที่เติบโตเหมือนเซียงเพียวบ้างต้องทำยังไงครับ
เอ่อสำหรับมิมี่นะคะก็คือคิดว่าแรงจูงใจอันหนึงเลยเนี่ยคือเวลาเราทำธุรกิจเราไม่ได้ทำให้ตัวเอง คุณแม่จะสอนตลอดเวลาว่าเวลาทำอะไรเนี่ยควรทำให้คนอื่นหรือทำให้ประโยชน์ที่มันใหญ่กว่าแค่เงินหรือว่าทำเพื่อตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราทำเพื่อเม็ดเงินหรือว่าทำเพื่อตัวเองเนี่ยมันมันจะเป็นไฟที่มันไม่ได้แรงพอที่จะขับเคลื่อนไปได้ขนาดนั้น พอเราทำแล้วนึกถึงคนอื่นเนี่ยมันเป็น แรงบันดาลใจที่ทำให้เราไปต่อแล้วก็ทำอะไรได้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ถ้าทำแบบนี้ได้คุณสามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้แน่นอนค่ะ
ความท้าทาย คือแรงขับเคลื่อนให้เรามีพลังลุกสู้กับทุกอย่าง มันปรับเปลี่ยนอยู่เสมอในทุกการเปลี่ยนแปลง เข้าใจ insight ของลูกค้าเรา และพัฒนาให้ตรงกับความต้องการ เพียงเท่านี้ธุรกิจจะเดินต่อ และเติบโตต่อไปได้ อย่างมั่นคง อายุน้อยร้อยล้าน มีนา อัครพงศ์พิศักดิ์